ดิฉันขอกราบขอนมัสการเจ้าอาวาสวัดพนานิคม ขอนมัสการพระสงฆ์วัดพระธรรมกายทั้งสิบรูป สวัสดีค่ะ พี่น้องที่มางานบุญกฐินวันนี้ พระคุณผู้ใหญ่บ้านและกำนันทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านที่น่ารัก แล้วก็คุณบุญมีและคณะกรรมการทุกๆสายทุกบริษัท
ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟัน ถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้น สำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งไหน นักพบเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน หาญกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวดี ไกลเกิ
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มางานกฐินของ ดิฉันวันนี้ โดยเฉพาะแม่ครัวที่นี่ ทำอาหารได้อร่อยมาก คนที่ไปงานกฐินชมกันทุกคน ทุกท่านขอขอบคุณค่ะ
จะตามติด มหา
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มางานกฐินของดิฉันวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่าน จงได้รับบุญ รับบุญกฐิน เท่าๆกันนะคะ
เราปฏิบัติเช่นนี้ ตราบจนสิ้นอายุไข ละจากอัตภาพมนุษย์ด้วยจิตที่ผ่องใส เสมือนหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง พรั่งพร้อมด้วยสหายบริวารที่รู้ใจเยี่ยงพวกเจ้า พวกเจ้ารู้ไหมจ๊ะ ทุกครั้งที่เรามายังสวนสวรรค์แห่งนี้ ความทรงจำในครั้งอดีตของเราก็ยิ่งกระจ่างชัด ในยุคนั้น เราได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญ ในขณะที่พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จิตของเราก็เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ขณะถวายผ้าไตรจีวร ใจของเราก็แช่มชื่นเบิกบานในบุญ ครั้นถวายแล้ว เราก็ปลาบปลื้มปิติในบุญนั้นอยู่ตลอดเวลา ด้วยบุญที่เราได้ถวายผ้าไตรจีวร ทิพยาภรณ์อลังการจึงพลันบังเกิดขึ้น ท่ามกลางหมู่มวลดอกอุบลทิพย์ที่ออกดอกบานสะพรั่ง อยู่ในสระทองคำนี้โอ้โห อัศจรรย์เหลือเกิน เพราะเหตุแห่งทานอันเลิศ จึงทำให้ได้อานิสงส์ผลบุญอันประเสริฐ บังเกิดแก่แม่เจ้าเทพนารี ผู้มากล้นบุญบารมี อันหาผู้ใดเสมอเหมือนไม่ได้อาภรณ์ชุดนั้นเหมาะแก่กาลและสมัย ที่เราจะไปสังสรรค์ ชื่นชมทิพยสมบัติของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ร่วมกับเหล่าสหายเทวดาของเราจริงเชียวพวกเธอดูแม่เจ้าของเราสิอาภรณ์ชุดนี้วิเศษเหลือเกิน อืม อร่ามแพรวพราวยิ่งนัก ทิพยสมบัติที่ปรากฏในทิพยวิมานของเรา มิอาจเทียบได้กับเทพชั้นสูง ผู้ซึ่งสั่งสมบุญบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ส่วนตัวของเราเอง เสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ในเทพนครนี้ ก็ได้บุญที่เราเคยกระทำอยู่เนืองนิด เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ดังนั้น ทุกๆวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เราจึงสั่งสมบุญ ด้วยการไปนมัสการพระจุลามณีเจดีย์ อันเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ ต่างพากันมาสักการะบูชา ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำ
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มางานกฐินของดิฉันวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่าน จงได้รับบุญ รับบุญกฐิน เท่าๆกันนะคะ
ก้าวเดิน ทุกอย่างก้าวเดินมุ่งมั่นไปสู่ความฝัน ล้วนปวงเทวา จุติมา จากแดนเทวัน ด้วยใจ